น้ำปรุงและออดิโคโรน แบรนด์ภุมราภิรมย์จากต้นตำรับเจ้าจอมมารดาแพรรักแรกในรัชกาลที่ห้าให้ทุกคนได้ดื่มด่ำย้อนอดีตไปพร้อมๆกันกับความหอมที่ละมุนละไมยิ่งนักนะคะ
สั่งซื้อทาง line official ได้เลยนะคะ
ในชาวราศีมีนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชาวราศีมีนนะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาล แล้วก็ สำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ แบรนด์เครื่องหอมภุมราภิรมย์ตำรับพระราชฐานชั้นในนะคะ ใครสนใจซื้อเป็นของฝันของฝากนะคะ ฝากในเรื่องของยาดมส้มโอมือมากๆนะคะ เหมาะอย่างยิ่งบรรจุในกล่องผ้าไหมสวยงามนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เราเคารพรักนะคะ ทีนี้เรามาดูในชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เอฟ ซี เราราศีมีนเนี่ยเยอะมากนะคะ ดูกี่ครั้งดูกราฟหลังบ้านก็แบบโอ้โหมีนเยอะมากๆนะคะ อืม อาจารย์ก็เป็นชาวมีนนะคะ มันมีแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะ อ่า เหมือนกับเราอยู่ใกล้ใครคนนั้นนะเขาก็จะจะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกับเรา บางทีเคมีตรงกันหรือมีวาสนาต่อกัน ฝันถึงกันสื่อถึงกันได้เสมอนะคะ อย่างเวลาลูกศิษย์ของอาจารย์อะไรเงี้ยบางทีอาจารย์ก็ยังจะสื่อได้นะคะ เอาไม่เป็นไรมาลงลึกกันนะคะ ในชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์องค์เสด็จพ่อ องค์พระพิฆเนศมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าในความชาญฉลาดของในชาวราศีมีน ยังไงก็แล้วแต่นะคะ บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ เทพเจ้าแห่งสติปัญญา สวดมนต์ขอพรในด้านสติปัญญาจำไว้นะคะ ขอพรในด้านสติปัญญา คุณจะชนะทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะเจอศึกหนักขนาดไหน ใครมาลองของกับคุณ ใครมา อ่า เขาเรียกอะไร ต้องใช้คำว่ามาลองดีนะ กับในชาวราศีมีน คุณเสร็จแน่ๆ เพราะคุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ตอนนี้ในจังหวะเวลาที่ เป็นที่รักด้วย เป็นที่รักของเทวดาเนาะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาได้แชมป์ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ของในชาวราศีมีน คุณจะมีพลัง คุณทำอะไรก็ชนะ คุณทำอะไรก็ดูดี เพราะฉะนั้นในการที่คุณจะทำงานอะไรใหม่ๆ เสริมอะไรใหม่ๆ หรืองานที่เคยมีปัญหากับคนรอบตัว หรือทำอะไรที่ติดติดขัดขัด คุณผ่านได้ และใครที่อยากจะ เปลี่ยนตัวเองนะในเรื่องของ character บุคลิกหรือแม้กระทั่งคนที่จะทำศัลยกรรมนะคะหลายๆคนก็ไลน์มานะอาจารย์ดูฤกษ์ในการทำศัลยกรรมให้หน่อยอย่างเงี้ยมันต้องใช้ฤกษ์ด้วยนะ ถ้าทำได้อาทำสวยๆทำทำไปแต่ทำเราต้องการให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยสวยแล้วเฮงดีไหมเออเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนใครจะทำศัลยกรรมใครจะต่อเติมบ้านใหม่ใครจะมีการเปลี่ยนแปลงใครจะจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานใหม่ใครจะทำบ้านใหม่ใครจะ ช่วยใครเห็นไหมมันมีคำทำหลังช่วยใครหมายถึงอะไร ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย หรือคุณคิด product อะไรมาบางอย่างสิ่งนั้นคือสิ่งที่ช่วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาชีพอาอาหารเสริมขายประกัน หรือการที่ เนี่ยอย่างอาจารย์พยายามบอกต่อในเรื่องของ สิ่งที่ดี นะเครื่องหอมภุมราภิรมย์นี่ก็ในเรื่องของยาดมเจ้าจอมสดับนะสีผึ้งตำรับวังหลวง เออใครจะเอาอะไรนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็ส่งมอบให้ เพราะฉะนั้น ในชาวราศีมีนนะถ้ารักใครมอบสิ่งที่ดีซื้อออดิคอโลนไปเป็นของขวัญของฝากซื้อยาดมไปฝากเขาสร้างบุญกุศลให้กับเขาร่วมกันบางทีคนข้างหน้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราให้ตรงนี้ไปเลยให้ญาณบารมีของสมัยเจ้าจอมอย่างเงี้ยเออช่วยหน่อยเถอะให้มันเกิดความเมตตาเราหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมขออย่าศึกแบบนิ่มนวลเขาเรียกโดยระม่อม <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ในชาวราศีมีนเอาล่ะ ที่ผ่านมาไมเกรนขึ้นจมน้ำจมท่าเลยจ้ะไม่รู้จะว่าไงแล้วหัวโขกก้นขวิด ผ่าน ในชาวราศีมีนสัปดาห์นี้ดีใจด้วยนะคะคุณจะโล่งอกขึ้นเหมือนหนีน้ำเลย นะหนีน้ำก็คือขึ้นฝั่งได้แล้ว ชนะด้วย ชนะด้วยนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และถามว่ามีโชคไหม มันชนะ ต่อให้คุณมีคู่แข่งมีคนอิจฉาตาร้อน มีคนรังแกคุณ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ ชนะแบบสวยงาม ถ้าอยู่ในลู่วิ่งก็วิ่งแซงไปเลยค่ะเข้าเส้นชัยไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของคุณคุณคือผู้ชนะนะคะอย่าลืมสั่งยาดมส้มโอมือสูตรเจ้าจอมสดับนะคะ ต้องบอกว่าสมุนไพรอัดแน่นด้วยคุณภาพอย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็แบรนด์ภุมราภิรมย์เครื่องหอม เป็นสิ่งที่ดีที่สุดมอบให้คนที่คุณรักนะคะปีใหม่นี้อยากจะเอานำไปฝากใครก็โทรศัพท์มาบอกอาจารย์ก่อน อาจารย์ผมอยากได้แบบนี้หนูอยากได้แบบนี้ไปฝากคนนี้อาจารย์จะจัดให้ดีไม่ดีจัดตามราศีที่คุณจะไปมอบให้กับคนนั้นให้เขาดีด้วยนี่ไงคือการมอบสิ่งที่ดี เออมอบสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนนะถ้าใครยังทุกข์อยู่ฟังคลิปนี้ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทำตัวใหม่ที่อาจารย์บอกว่ามันจะมีการทำศัลยกรรมเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน character อะไรใหม่เนี่ย มันคือการเป็นคนใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆโอกาสมาเป็นของคุณแล้วแต่ใครอย่าไปมีปัญหากับในชาวราศีมีนนะเพราะว่าเป็นลูกรักเทวดานะคะ ลูกรักเทวดาเนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ เขาไม่แตะกันหรอกเพราะว่าถ้าไปยุ่งไปเกลียดไปขัดขวางไปอะไรเขาเงี้ยเดี๋ยวโดนดี อาจารย์พูดในฐานะเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณนะอืมไม่เป็นไรโอเคมาค่ะมาต่อเลยนะคะอ๋อเมื่อกี้บอกเลขนำโชคหรือยัง บอกยัง อืม เลขนำโชคของในชาวราศีมีนนะคะเลขศูนย์เลขสี่เลขห้านะคะคุณจะได้โชคจากใครจากผู้ใหญ่ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ ผู้ใหญ่แบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะ ที่เราบางทีแบบโอ้โหเบื่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเถอะถ้ามันคือโอกาสทำให้ดีไปเถอะถ้ามันคือโอกาสที่สิ่งที่คุณจะต้องได้รับเพราะมันคือสิ่งที่ดีนะคะ คำว่าดีมันก็เรื่องดีที่สุดเนาะ อ๋อ นี่อันนี้ เป็นสีผึ้งนะคะตำรับวังหลวง สีผึ้งตำรับวังหลวง อาจารย์ต้องใช้คำพูดว่าไงอ่ะเราเคี่ยว เคี่ยวจนกระทั่งแบบ ครึ่งวันอ่ะ ครึ่งวันแล้วก็หอมละมุนมากใกล้หน้าหนาวแล้วนะอเจ้า เอาสีผึ้งไปไว้ใช้นะคะอืมสีตอนนี้ product ที่เรามีอยู่นะคะ สีผึ้งนะคะแล้วก็น้ำปรุง สีผึ้งน้ำปรุงสูตรของเจ้าจอมมันดาแพรออดิโคโลนนะคะตำรับคุณพระนะคะแล้วก็จะเป็นยาดมส้มโอมือ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มองหาเรื่องของขวัญของฝากสั่งก่อนนะคะสั่งก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะจัดเตรียมให้ถ้าในบางคนอาจจะอาจจะต้องการดีหน่อยดูกล่องอาจารย์ก็จะดูกล่องแบบเป็นกระดาษสาเป็นผ้าไหมเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนาะเพราะว่าอาจารย์อยู่เชียงใหม่ก็จะไปที่ หมู่บ้านหมู่บ้านบ่อสร้างเนาะเขาก็จะมีในเรื่องของชุมชนกระดาษสานะคะก็ จะได้สวยงามเนาะแล้วก็ เลอค่าเหมาะกับในชาวราศีมีนนะคะอืม